ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน นักเรียนเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนเข้ามาแล้วให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 41 นะคะลูก วิชาภาษาไทย เปิดหรือยังคะ เปิดหรือยังเอ่ย เปิดแล้วเนาะ เปิดแล้วนะคะ เก่งมากๆเลย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระโอ สระโอเป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระโอนะคะ ให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร เขียนสระโอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นอย่างเช่นคำว่าโค คอโอ โค คำสระโอ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัวอย่างเช่นคำว่าโหล หอ ลอโอ โหล บางคำมีพยัญชนะต้นตัวเดียว แต่มีตัวสะกดเช่นคำว่า โลก ลอโอกอ โลก บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่นคำว่า โปรย ปรโอย โปรย ดังนั้นจึงควรสังเกตให้เข้าใจนะคะ เพื่อการอ่านได้ถูกต้องนะคะลูก ต่อมาให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระโอ ในหน้าที่ 42 ค่ะ เปิดหรือยัง เปิดแล้วเนาะ คำแรกอ่านว่าอะไรคะ คอโอ โค คอโอ โค คำที่สอง หอโอ โห ไม้เอก โห หอโอ โห ไม้เอก โห คำต่อมา ลอโอกอ โล ลอโอกอ โล คำที่สี่ค่ะลูก โคน คอโอนอ โคน โคน คอโอนอ โคน คำที่ห้านะคะ โปรด ปรโอดอ โปรด เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน teacher จะพาอ่านเป็นบางคำนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะลูก คำแรก นอโอ โน นอโอ โน คำที่สอง บอโอ โบ บอโอ โบ ต่อมาค่ะ ตอโอ โต ตอโอ โต ต่อมาค่ะลูก ลอโอ โลไม้เอก โล ลอโอ โลไม้เอก โล ต่อมานะคะ ตอโอโตไม้โท โต ตอโอโต ไม้โท โต คำต่อมาค่ะ ยอโองอ โยง ยอโองอ โยง ที่เหลือให้นักเรียน ไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะลูก ฝึกอ่านแล้วอัดคลิปส่ง teacher ด้วยนะคะ ต่อมา ให้นักเรียนเขียนสระโอตามเส้นประ สระโอต้องเขียนตรงไหนก่อนคะ ตรงหัวพยัญชนะ ตรงนี้ข้างล่างสุดเลย เขียนหัวพยัญชนะปุ๊บ ขีดตรงขึ้นไป โค้ง ปึ๊บ เป็นสระโอ เด็กๆเขียนตามรอยประเลยนะคะ ต่อมาให้นักเรียนเปิดมาหน้าที่ 43 เห็นรูปแตงโมไหมคะ ในหน้านี้เขาให้นักเรียนเติมสระโอ ลงไปในช่องว่าง เห็นไหมคะ คำแรก คำว่าอะไรคะ แตงโม เราเติมสระโออยู่ข้างหน้ามอม้า แล้วสะกดว่ายังไงคะ ตอแองอ แตง มอโอ โม อ่านว่าแตงโม เด็กๆทำเลยนะคะ เติมสระโอลงไปเลยค่ะลูก เติมแล้วต้องฝึกอะไรคะ ฝึกอ่าน ฝึกสะกดคำด้วย ต่อมา ในหน้า ข้างล่างเห็นไหมคะลูก ข้างล่างจากรูปภาพเห็นไหม ในหน้า 43 ค่ะ ให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอกโท ให้คำมีความหมาย อย่างเช่นคำแรก teacher เติมไม้โท แสดงว่าคำนี้จะอ่านว่าอะไรคะ พออุยอ คุย มอโอโมไม้โท โม อ่านว่าคุย โม คำที่สอง teacher เติมไม้โทเหมือนกัน จออีงอ จริง จอโอโจไม้โท โจ อ่านว่าจริงโจ ที่เหลือเด็กๆเติมเลยนะคะ เติมเลย teacher พา เติม2คำแล้ว เด็กๆเก่งมาก ต่อมาในหน้าต่อมานะคะ ในหน้านี้ให้นักเรียน เขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง ดู ในข้อแรกนะคะ เขา มีสระโอ ยอยักษ์มาให้ แล้วเขามีรูปภาพมาให้ ภาพนี้คือภาพหนู ภาพหนูแทนพยัญชนะอะไรคะ นอหนู แสดงว่าคำนี้ก็ต้องอ่านว่า ยอโอนอ โยน เติมคำว่าโยนลงไปเลยค่ะ เติมหรือยังคะลูก ต่อมา คำนี้เขามีสระโอ บอใบไม้ แล้วก็มีภาพไก่มาให้ ให้นักเรียน เติมพยัญชนะอะไรคะ กอไก่ แสดงว่าคำนี้ก็อ่านว่า บอโอกอ โบก เติมลงไปเลยค่ะ อีก4ข้อนักเรียนเติมลงไปเลยนะคะ ดูภาพแล้วก็เติมลงไปนะคะลูก ทีนี้ เด็กๆเติมเสร็จหรือยังคะ ถ้าเติมเสร็จแล้วให้นักเรียนมาดูที่รูปภาพ ดูที่รูปภาพนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำสระโอจากภาพแล้วฝึกอ่าน เขียนคำสระโอจากภาพแล้วฝึกอ่าน ภาพนี้คือภาพอะไรคะลูก ภาพโบ แล้วก็เติมคำว่าบอโอ โบ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ภาพใบโพ แล้วก็ต้องเติม พอโอ โพ เก่งมาก ภาพนี้ภาพอะไรคะ ภาพโซ่ ภาพนี้ล่ะคะ คือภาพโอ่ง อโอโอ โองอโอ ไม่เอก โอ่ง ภาพต่อมาคือภาพอะไรลูก ภาพอะไรคะ ภาพโถ ถอโอ โถ ไม่เอก ถอโอ โถ ไม่มีไม้เอกนะคะลูก teacher พูดผิด ภาพโถ ถอโอ โถ เก่งมากๆค่ะ ทีนี้ในหน้านี้ ในหน้าที่ 45 ให้นักเรียนเขียนตามรอยประ อย่างเช่นคำว่า โกโก้ กอโอโก กอโอโก ไม่โท โก้ โกโก้ เขียนตามรอยประเลยนะคะลูก 4 คำ ถ้าเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียน เขียนชื่อเพื่อนที่ผสมด้วยสระโอมา2ชื่อ อย่างเช่นเพื่อนเราชื่ออะไรคะ ที่มีสระโอ โฟกัส เติมคำว่าโฟกัสลงไป คนที่2มีไหม ชื่ออะไรดี ชื่อโม ก็เติมคำว่าโมลงไป โม เขียนยังไงคะ มอโอ โม เก่งมากๆเลย ทีนี้ แบบฝึกหัดสุดท้ายแล้ว ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้สระโอ สระโอ สระโอเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ เป็นสระเสียงยาว แล้วก็เติมยาวลงไป ยออาบอ ยาว เขียนไว้ตรงไหนสระโอเขาเขียนไว้ตรงไหนลูก ข้างหน้าพยัญชนะต้น แล้วก็เติมคำว่าข้างหน้าลงไป เด็กๆทันไหมคะลูกไหม มีใครไม่ทันไหมคะ ในคาบนี้ teacher ขอฝากไว้แค่นี้ ใครไม่ทันย้อนกลับมาดูวิดีโอได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะลูก สวัสดีค่ะ